สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งที่ดีไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักโดยรวมของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2566 นะ เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟกันก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Moon สี่ไม้ Nine of Cups 5เหรียญ ในตอนนี้มี ความน้อยอกน้อยใจคนรักอยู่บ้างนะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ 5ถ้วย 8เหรียญ Eight of Swords 10เหรียญนะคะ 7เหรียญ และ 9ไม้ โอเคค่ะสำหรับพลังงานความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะก็บอกเลยว่า ในช่วงนี้นะคะ คุณมีความเครียดความกังวลใจ การน้อยใจให้กับคนรักอยู่นะเหมือนกับว่าเขาทำอะไรให้คุณแบบรู้สึก โกรธรู้สึกแบบ เคืองอะค่ะโกรธเคืองเขาอยู่ในตอนนี้นะแต่ก็บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะเดี๋ยวก็ได้คุยกันเคลียร์ใจกันนะแล้วก็ปรับความสัมพันธ์กันเพราะว่ามีพลังงานของสีไม้ขึ้นมาด้วยนะคะคู่ของคุณเป็นคู่ที่แบบมั่นคงชัดเจนนะเหมือนในหลายๆคู่นะคะตัดสินใจที่จะเก็บเงินเก็บทองแต่งงานกันแล้วนะในหลายๆคู่ที่เป็นสถานะคนคุยก็บอกเลยว่ามีการอัปเกรดสถานะความสัมพันธ์นะคะจากคนคุยเป็นคนรักเป็นแฟนกันอย่างชัดเจนเปิดเผยนะแล้วก็ว่ามันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นะคะมั่นคงขึ้นกว่าเดิมนะสำหรับชาวธาตุไฟก็บอกเลยว่า Nine of Cups เข้ามาความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเป็นการรอเติมเต็มความรักให้กันนะคะเหมือนกับว่ามันยังไม่ได้ 100% มันยังไม่ได้แบบ สุดทางขนาดนั้นอะเหมือนคุณทั้งคู่อยู่ในช่วงศึกษาดูใจกันเรียนรู้กันนะคะปรับทัศนคติมุมมองกันนะในตอนนี้พลังงานของ5เหรียญเข้ามาก็บอกเลยว่าในเดือนนี้นะคะคุณทั้งคู่นะอาจจะเป็นฝั่งคุณที่ทำงานจนไม่มีเวลาให้เขาหรืออาจจะเป็นฝั่งเขาที่ทำงานจนไม่มีเวลาให้คุณนะคะ แล้วมันทำให้รู้สึกน้อยใจ นอยที่คนรักไม่มีเวลาเอาใจใส่ไม่มีเวลาดูแลนะพลังงานของ5ถ้วยค่ะก็บอกเลยว่าแอบนอยแอบน้อยใจนะแอบกังวลใจนะคะชาวธาตุไฟนะกังวลใจว่าความรักความสัมพันธ์จะผิดหวังจะเสียใจซ้ำรอยเดิมซ้ำ ในอดีตที่ผ่านมานะ แต่จริงๆแล้วปัจจุบันอาจจะไม่ได้มีอะไรเลยก็ได้เพียงแต่ว่าในใจคุณอะค่ะ ลึกๆแล้วคุณยังมีแผลใจ คุณยังมีบาดแผลลึกๆอยู่ในใจ แล้วมันทำให้คุณรู้สึก ไม่กล้าที่จะเปิดใจ 100% ไม่กล้าที่จะมั่นใจในความรักความสัมพันธ์นี้แบบเต็มร้อยนะ ก็ยังคงกักกักกลัวๆอยู่นะคะ พลังงานของ8เหรียญนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองทั้งคู่นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ปรับความเข้าใจกันนะ อย่างที่ Mika บอกไปแล้วเนาะว่ามันมีการดูแลเอาใจใส่กัน มีการ take care ดูแลกันนะคะ ต่างฝ่ายต่างคอยประคับประคองความสัมพันธ์คอยดูแลเอาใจใส่กันนะคะ ความรักไม่หวานไม่โรแมนติกนะ แต่ว่ามันมีความมั่นคงให้แก่กันนะคะ แล้วก็เหมือน ไม่ว่ามันจะมีเรื่องอะไรเข้ามารบกวนจิตใจคุณและเขา หรือว่ามีปัญหามีประเด็นกันนะคะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วเคลียร์ใจกันได้ ยังคงคุยกัน ยังคงปรับความสัมพันธ์กันได้อยู่นะ Eight of Swords ก็ในหลายๆคู่ที่โกรธกันก็จะกลับมาดีกัน แต่ถามว่า ปัญหาแบบจะราบรื่นขนาดนั้นไหม จะไม่ทะเลาะกันเลยไหม ก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ก็ยังมีประเด็น มีเรื่องที่อาจจะเป็นประเด็นกันได้อยู่ มีเรื่องที่อาจจะเป็นปัญหาถึงขั้นทะเลาะกันได้อยู่นะ แต่ก็มองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย เป็นเรื่องที่สามารถคุยกันได้อะค่ะ พลังงานของ10เหรียญ พลังงานของ7เหรียญนะ 9ไม้ก็บอกเลยว่า ถามว่ามีความสุขไหม คนนี้เป็นคนที่ทำมาเติมเต็มความรัก ความสัมพันธ์มาเติมเต็มชีวิตคุณไหม ใช่ คนคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ เป็นคนที่เข้ามาเปลี่ยนโลกทั้งใบของคุณนะคะ ให้กลายเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่ง เป็นคนที่คุณเลือกแล้วว่าเขาเป็นคนที่ใช่ที่สุด เป็นคนที่โดนใจ เป็นคนที่ประทับใจที่สุดนะคะ แต่ยังไงแล้วระหว่างคุณกับเขาก็บอกเลยว่า ยังอยู่ในช่วงที่มีหลายๆข้อที่ต้องปรับต้องจูนเข้าหากันนะ เรื่องทัศนคติมุมมองอะค่ะ บางครั้งบางทีนะคะ รักชอบแต่บางครั้งบางทีในการ ใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์หรือการพูดคุยกันนะคะ มันมีอะไรต้องปรับต้องจูนกันอยู่นะ แล้วถามว่าปัญหาประเด็นของคุณกับเขาอะ มันจะเป็นปัญหาเรื่อง ทัศนคติกันเนี่ยแหละค่ะ ที่อาจจะต้องปรับกันเยอะหน่อย เพราะว่าพลังงานของเก้าไม้ขึ้นมานะ เป็นเรื่องเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ ที่ยังคงต้องปรับ ยังคงต้องแก้ไขกัน เหมือนกับว่าคุณทั้งคู่อะค่ะ ต้องยอมแบบถอยคนละก้าว เพื่อแบบให้ความสัมพันธ์มันสามารถดำเนินไปได้ต่อนะ แต่ Mika มองว่ามันเป็นแค่พอยต์เล็กๆ จุดเล็กๆนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เพราะดูทรงแล้วอะ ตัวคุณเองมีความรักความมั่นคงให้กับเขาอะค่ะ ยังไงแล้วเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะ อาจจะมีแบบปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามาแบบกวนใจบ้าง ก็ถือว่า เป็นรสชาติของชีวิต เป็นรสชาติของความรักนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของคนรักของคุณนะว่า ในตอนนี้เดือนนี้นะ เขามีพลังงานความรักเป็นยังไงบ้างคะ เรามาดูกันนะ ไพ่ใบแรกนะคะ 2 ไม้ King of Pentacles The Hermit นะคะ The Fool Eight of Wands 8 ถ้วยนะคะ 3 ไม้ 3 ดาบ King of Swords The Lover ตามมาด้วย Death นะคะ โอเคค่ะสำหรับคนรักพลังงานคนรักของชาวธาตุไฟนะก็บอกเลยว่าเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์ด้านความรักมาแล้วเขาเป็นคนที่ผิดหวังด้านความรักมาเรื่องความรักมานะคะมาเจอกับคุณมาคบกับคุณเขามีความ มั่นใจนะคะในตรงนี้เขาก็มอบใจให้กับคุณนะเขาจริงจังกับความสัมพันธ์นะคะแต่ถามว่า เขาจะโรแมนติกจะหวานแหววไหมไม่นะเพราะว่าพลังงานของ The Hermit ขึ้นมานะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายติดดินนะเป็นคนที่ ไม่หวานแหววไม่โรแมนติกนะคะถ้าถามหาเรื่องความรัก แบบถามหาคำบอกรักจากเขาก็ค่อนข้างที่จะยากนะเป็นคนตรงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยมีอะไรที่หวือหวามากมายนะคะแต่ถ้าเขาได้รักใครแล้วเขามั่นคงในความสัมพันธ์นะ The Fool เหมือนกับว่าในตอนนี้นะคะเขาไม่อยากซีเรียสอะไรมากเขาไม่อยากกำหนดกฎเกณฑ์อะไรมากในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะว่าเขาเข็ดกับที่เขาผิดหวังมาในอดีตอะเหมือนเขาพยายามที่จะปล่อยตัวชิลๆปล่อยตัวตามสบายแล้วก็ไม่อยากคาดหวังอะไรกับความรักมากนะคะ Eight of Wands นะการได้มาเจอกับคุณครั้งนี้เขาก็รู้สึกดีรู้สึกชอบรู้สึกชื่นชอบในตัวคุณนะคะ8ถ้วยเขาก็รู้ว่าคุณเป็นรักดีๆของเขาแหละแต่ที่เขายังไม่แบบ เปิดใจ 100% กับคุณนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาผิดหวังในอดีตมาเขามีรอยร้าวในใจมาเขามีบาดแผลในใจมาค่ะเขากลัวว่าเขาทุ่มเทออกมาครั้งนี้ตั้งแต่แรกแล้วมันจะทำให้เขาผิดหวังเสียใจนะเขาเลยค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษาดูใจคุณไปนะคะ พลังงานของ3ดาบก็บอกเลยว่าก่อนหน้านี้นะเป็นไปได้นะคะว่าคุณทั้งคู่เคยเกิดปัญหาเคยเกิดประเด็นของความสัมพันธ์แบบรักซ้อนซ่อนรักมาก็ได้นะแล้วมันทำให้มันทุกสิ่งทุกอย่างมันยังค้างคาใจอยู่อะ มันยังไม่สามารถที่จะตัด เขาเรียกเคลียร์ใจได้ 100% หรือว่าเชื่อมั่นในความสัมพันธ์นี้ได้ 100% ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ในหลายๆคู่ก็บอกเลยว่าอาจจะเป็นแบบประเด็นกันระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องที่ยังคงต้องปรับยังคงต้องจูนกันอยู่ แบบว่ายังไม่สามารถที่จะมันยังไม่คลิกกันแบบ 100% นะคะ เหมือนยังต้องปรับอยู่นะ King of Swords นะคะ The Lover นะ และ Death ก็บอกเลยว่าตอนนี้เขาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วนะว่าเขาจะชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้เขาเลือกแล้วที่เขาจะคบกับคุณอย่างจริงจังนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีอีโก้หน่อยหนึ่งนะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงอะค่ะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาอยู่ใน step ที่เขาเป็นคนเป็นนักคิดนักวางแผนด้วยอะไม่ว่าจะทำอะไรแล้วอะค่ะ เขามี step ของมันนะ แล้วเขามักจะเชื่อในการตัดสินใจของตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ ในตรงนี้ก็อาจจะทำให้มีปัญหามีประเด็นกับคุณได้นะ The Lover นะคะ ยังไงแล้วเขายังรักคุณยังต้องการมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะ แล้วก็เหมือนกับว่ารักหลงเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ ในช่วงนี้ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะแบบถึงจะมีปัญหามีประเด็นกันยังไง เขาไม่สามารถที่จะ move on จากคุณได้นะ และ Death เข้ามานะคะ เหมือนเรื่องที่ขุ่นข้องหมองใจ เรื่องที่มันไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนนะคะ จะเคลียร์จะชัดเจนขึ้น แล้วก็เหมือนกับว่าจะจบกับเรื่องราวร้ายๆในอดีตนะคะ เหมือนกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะที่เคยไม่เข้าใจกันที่เคยมีความไม่ชัดเจนให้กันน่ะ เหมือนกับอาจจะเป็นรักซ้อนซ่อนรักมาก่อนอะไรพวกนี้ค่ะ ในตอนนี้จะชัดเจนขึ้นมั่นคงขึ้นเขาเลือกแล้วเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะเดินหน้าสานความสัมพันธ์กับคุณอย่างชัดเจนอย่างจริงจังนะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า เขารักคุณไหมคะ เขารักคุณไหม เขาชอบคุณไหม เขาคิดยังไงกับคุณนะ The Star นะคะ รักนะคะ 5ไม้นะคะ Page of Pentacles 6ถ้วย มีความรักนะคะ รักคุณนะ รักคุณ แล้วก็ต้องการที่จะ take care ดูแลคุณนะคะ The Chariot ถ้าลองได้รักแล้วนะคะ ตัดสินใจเดินหน้าใส่เกียร์เต็มร้อยนะ แต่ก็ The Hangman เข้ามานะคะ ก็ยังมีความกังวลใจอยู่ลึกๆ แล้วเขากลัวที่จะผิดหวัง กลัวที่จะเสียใจนะ พลังงานของ10ดาบนะคะ จริงๆแล้วในใจเขาว่าเก็บเรื่องเครียด เก็บเรื่องกดดันไว้ เก็บเรื่องความไม่สบายใจไว้นะ แล้วมันทำให้ตัวเขาเองเนี่ยแหละค่ะ ที่จะไม่มีความสุขนะ ถามว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณ เขารักคุณ เขาอยากมีคุณในความสัมพันธ์ แล้วก็อยากที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์นี้ไปนะ แต่ตัวเขาเองนี่แหละค่ะ ที่มีแผลในใจแล้วแบบไม่สามารถที่จะปิดแผลตัวเองได้นะ มันก็เลยทำให้เขากังวลใจในความสัมพันธ์นี้กับคุณด้วย พลังงานของ10ไม้นะคะ ก็บอกเลยว่ามันมีความเครียดมีความกังวลใจอยู่ในใจเขาแหละ แต่ถามว่ารักไหมรัก King of Cup รักแล้วก็ต้องการความรักตอบจากคุณด้วยนะ Nine of Pentacles รักมั่นคงนะคะ ค่ะ ถามว่าเขารักไหม เขารักในตัวคุณ เขามั่นคง เขาชัดเจนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ใจเขามีคุณนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้พัฒนาความสัมพันธ์นะ เพียงแต่ว่าในใจเขาอะค่ะ เขาผิดหวัง เขาเสียใจกับความรักในอดีตมา ทำให้เขาไม่ move on อะ ใจไม่ move on ยังคงเก็บ แผลนั้นไว้ ยังคงรู้สึกกับแผลในใจอยู่ แล้วมันทำให้ตัวเขาเองนี่แหละที่ จะไม่มีความสุข เพราะว่าใจเขามันยังคิดยังกังวลใจอยู่นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะเป็นยังไงต่อไปนะ บริบทความรักบทสรุปความรักจะเป็นยังไงคะ The Devil นะ Nine of Swords นะคะ The Tower Queen of Cups The World The Emperor The Hierophant Nine of Wands The High Priestess 7 ดาบ โอเคค่ะ บริบทความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ The Devil นะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันจะก้าวผ่านไปเรื่อยๆ แล้วก็มันเหมือนว่าพัฒนาความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่เหมือนลึกซึ้งกันนะคะ ในหลายๆคู่นะ ความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมากขึ้น มันเหมือนกับว่ามีเกณฑ์ที่จะเป็นความสัมพันธ์แบบ 18 บวกนะคะ แล้วก็Nine of Swords เข้ามานะ ก็บอกเลยว่า The Tower คุณกับเขานะคะ ยังมีปัญหา ยังมีประเด็นที่ต้องพบต้องเจอกันอยู่นะ มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ไม่ได้ราบรื่น 100% ยังคงต้องผ่านอุปสรรคผ่านปัญหานะ เหมือนกับยังไงแล้วนะคะ คุณทั้งคู่ก็เหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่เป็นคนที่ต่างคนต่างมีอีโก้นะ ในข้อนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นกันได้ง่ายๆนะคะ ยังไงเราก็ขอให้ใช้ เหตุผลในการคุยกันนะคะ ไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ายังไงแล้วนะคะ คุณทั้งคู่อะ ยังไงแล้วก็ยังรักกันอยู่ แต่เพียงแต่ว่าถ้าการเอาชนะกันแล้วมันทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นอะ คุณค่อยมันก็ว่าคอยปรับ ถอยกันคนละก้าวแล้วก็ จูนกันดีกว่าค่ะ ปรับจูนกันเนาะ เพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาไม่ให้มันเกิดประเด็นนะ เพราะว่ายังไงแล้วคุณทั้งคู่นะคะ พร้อมที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์น่ะ เพราะว่า Queen of Cups นะคะ ยังไงแล้วก็มั่นคงกับเขา แล้วก็ยังไงแล้วนะคะ อย่างที่ Mika บอกนะว่าเป็นความรักความสัมพันธ์เหมือนที่ ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆรักกันไปอ่ะ แล้ว มันยังอยู่ในช่วงที่เติมเต็มความรักให้แก่กันนะคะ The World เข้ามานะคะ ทิศทางความรักมุมมองความรักของคุณโตขึ้นนะ เหมือนได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แล้วก็คอยปรับคอยแก้กันนะคะ แล้วก็ทำให้คุณทั้งคู่เข้าใจกันมากขึ้น The Emperor ขึ้นมานะคะ เขาเป็นคนที่มีอีโก้นะ อย่างที่มิกาบอกนะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถ take care ดูแลคุณได้ เป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้นะคะ คนคนนี้นะ คุณมีปัญหาอะไรเนี่ยนะคะ คุณสามารถปรึกษาเขาได้ แล้วเขาเป็นคนที่ อาจจะมีทัศนคติมุมมองโตกว่าคุณ เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะ ถึงเขาจะอายุน้อยกว่าหรือว่าอายุเท่ากันนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีแบบแผนในการใช้ชีวิตนะ The Hierophant เข้ามาก็บอกเลยว่าคู่ของคุณไม่ได้พบกันด้วยเรื่องบังเอิญนะ เป็นคู่ที่เหมือนกับฟ้าส่งให้คุณทั้งคู่มาพบกันนะคะ หรือว่าเป็นคู่ที่บุญธรรมกรรมแต่งนะ ทำให้คุณทั้งคู่มาเจอกัน เหมือนกับว่าเบื้องบนได้ลิขิตไว้แล้วนะคะ ให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันนะ Nine of Swords เขามีพลังงานของคนที่เหมือนกับ ถ้าเขาได้รักใครแล้วอะค่ะ เขาจะจู่โจมเข้ามาอย่างเต็มร้อยนะ เขาจะทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจเพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ พิสูจน์ใจให้คุณรู้ พิสูจน์ตัวเองให้คุณรู้ว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะ The Hierophant เข้ามานะคะ 7 ดาบเข้ามา ก็บอกเลยว่า อาจจะมีประเด็นกับ บุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าความมีเสน่ห์ของคุณ ความมีเสน่ห์ของเขา ทำให้อาจจะมีคนเข้ามาเหมือนอยาก ขอโอกาสที่จะคุย ขอโอกาสที่จะคบนะ ก็บอกเลยว่าตรงนี้อาจจะทำให้มีปัญหากันได้ จริงๆแล้วบางทีคุณอยู่เฉยๆเขาอยู่เฉยๆนะ แต่ว่า คนที่อยู่ภายนอกค่ะ เข้ามาเอง ด้วยความมีเสน่ห์ของคุณทั้งคู่ อาจจะเกิดปัญหาจากบุคคลที่3ขึ้นได้นะคะ ค่ะ ยังไงแล้วมิกะจะขอเปิดไพ่ต่อให้นะ ว่าปัญหาของบุคคลที่3นะ จะมีปัญหามีประเด็นกับคู่ของคุณขนาดไหนคะThe Wheel of Fortune นะ 4 เหรียญนะคะ ยังไงแล้วไม่น่าที่จะมากระทบอะไรกับคู่ของคุณนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะ คุณทั้งคู่ยังหวงแหนความสัมพันธ์กันอยู่นะ Page of Wands ยังไงแล้วยังรักยังมั่นคงต่อกันและกันนะคะ 9 เหรียญ ที่มิกะเปิดไพ่ให้เพราะว่าก็ไม่แน่ใจว่าพลังงานของ ความสัมพันธ์ของบุคคลที่3นะคะ จะมีพลังงานเหนือพลังงานมากกว่าพลังงานของคุณแค่ไหน หรือว่ามีพลังงานแค่ไหนสำหรับคู่ของคุณนะ 7 ไม้นะคะ แล้วก็ King of Wands นะ ยังไงคู่ของคุณมีความมั่นคงให้แก่กันค่ะ พลังงานของ2เหรียญนะ ตัดกันไม่ขาด Infinity เป็นความรักที่ continue ได้อยู่ตลอดเวลานะ มีปัญหามีประเด็นกันก็ตัดกันไม่ลงอะค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วเขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วก็ เคลียร์ใจกันได้นะคะ พลังงานของ10ถ้วยนะ ความรักความสัมพันธ์ที่ Happy Ending นะคะ Justice ชัดเจนนะว่ายังไงก็ต้องเป็นคุณนะ The Empress โอเคค่ะ ยังไงแล้วบุคคลที่3ไม่มีอิทธิพลสำหรับคู่ของคุณนะ ก็บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์คู่ของคุณนะคะ สามารถดำเนินไปได้ต่อแล้วก็ ไม่ว่าจะมีปัญหามีประเด็นอะไรกันน่ะ คุณพร้อมที่จะให้อภัย คุณพร้อมที่จะเรียนรู้กันไปนะ แล้วความรักความสัมพันธ์นะคะ มันดำเนินไปถึงขั้นที่สามารถที่จะ คุยกันถึงเรื่องแต่งงาน เรื่องสร้างครอบครัวร่วมกันได้นะ ความรัก ความสัมพันธ์มีความสมหวังรออยู่ข้างหน้านะคะ เพราะมี The Empress ขึ้นมาแล้วนะ เป็นพลังงานของความรักที่จะสมหวังรออยู่ในวันข้างหน้านะคะ แล้วก็ ยังไงแล้วมันก็ต้องผ่านบริบทความรักผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาไปบ้างนะ เพื่อเป็นการพิสูจน์ใจพิสูจน์รักนะคะ ในระหว่างคู่ของคุณนะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอเอาใจช่วยชาวธาตุไฟนะคะ ให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ